คำถาม
ครับ
อ่ะ
แรก
ค่ะ
CEO ท่านหนึ่งค่ะของเจฟค่ะเออเนี่ยมันมีความหนักหน่วงขนาดไหนคะตอนนี้กับสตูดิโอของเรา
ครับผมฮะ จริงๆ ในฐานะ CEO เนี่ยเราเป็นมาประมาณ 2 ปีแล้ว เพราะว่าผมแบบทำ
ค่ะ
Studio on Saturn มาแล้วเราก็ work กับ Warner มา
อืม
แต่ว่าเรา work กันมาในฐานะที่แบบยังไม่ได้เรา produce งานที่เป็นของ Studio Original สักเท่าไหร่
อ่า
คือนี่เป็นชิ้นแรกจริงๆ เพราะฉะนั้น
อืม
ผมโอ้โหผมต้องขอบคุณไปที่ทีมงานเลย
อืม
ทุกคนแบบทำงานกันหนักมากๆไม่ว่าเป็นคุณวีวีคุณวีนัสคุณโจเนี่ย
อืม อ่า
บริษัทมีกันอยู่แค่เนี้ย
แค่นี้เออ
ก็ยังทำงานกันอย่างเต็มที่ก็แบบอยากขอบคุณจริงๆ
เออเออจริงๆอืม
แต่ โปรเจกต์นี้เอาจริงๆนะเรื่องของซีรีส์อะเราแบบคิดมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วสำหรับซีรีส์ตัวเนี้ย
อืม
ซีรีส์เนี่ยผมคิดมาตั้งแต่ช่วงแรก ๆ แล้ว แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะทำได้ยากมากนะ อีกคงอีกนานเลยกว่าจะได้ทำในชีวิตจริงอะนะ
อืม
แต่ว่ามันมาเร็วกว่าที่คิด เพราะว่าด้วยความที่เราเจอคนนู้นคนนี้เราเหมือนเรามีทีมงานที่ดี
อืม
support เราเราเจอคนที่ดีอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายว่าเร็วขึ้นกว่าที่คิด
เออจริงๆไม่เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่เหมือนกันนะของบริษัทของเราที่แบบโอ๊ยทำไมถึงเรากล้าที่จะก้าวขึ้นมาอะไรตรงนี้พี่เจฟ
ผมว่ามันไม่ได้ใช้ความกล้า
เออใช่ความพร้อมอ๋อเหรอความบ้า
<laughs> มันใช้ความบ้า <laughs> จริงๆ อย่างที่บอกคือรู้สึกว่าเฮ้ย ในคิวที่มันมีอยู่เท่านี้เราสามารถจะทำสิ่งนี้ได้จริงๆหรอก็ถามถามตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เอ้ย ถ้าเราทำตรงเนี้ย ในช่วงเวลาที่อายุ 29 เนี่ย
อืม
มันก็ เฮ้ย เอาหน่อยเว้ย เราทำหน่อยมันครั้งหนึ่งในชีวิต
เออ อืม
แล้วก็เราอยากเห็นผลงานจริงๆที่เราทำออกมา แล้วมันไปอยู่ในหน้าจอแล้วมันแบบทุกคนสามารถบอกได้ว่าแบบเฮ้ยมัน message มันดี message มัน meaning มันพูดกับเขาแล้วทำให้
อืม อืมอืม
inspire เขาอะไรเงี้ย
อืม
ทำเหอะอะไรเงี้ยก็เลยทำ
อืม
ถือว่าเป็นปีทองของเราไหมคะแบบเลข29ปังอะไรเงี้ยมันมาทุกอย่างประจวบเหมาะ
อืม เออ
มันเป็นแบบว่ามันเป็นความบังเอิญเหมือนกัน <laughs> ที่เรามาตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ผมว่า คือถามว่าปีทองไหมมันมีทุกปีมีความรูปแบบไม่ต่างกันมาก
อืม
ปีนี้สนุกแบบนี้ ปีนั้นสนุกแบบนี้
อืม
แต่ว่าปีนี้ก็เข้มข้นหน่อยมันมีหลายๆอย่างหน่อยให้ทำตั้งแต่ต้นปีนี่เพิ่งกลางกลางกลางปีเอง
อืม อืมอืม อืม เพิ่งกลางปีเอง
ใช่
แฟนเป็นห่วงเรื่องสุขภาพสุขใจนี่แหละค่ะว่าแบบจะได้พักผ่อนอะไรอย่างงี้บ้างไหม
สุขใจ
ครับผมหลังจากวันนี้ผมน่าจะได้พักผ่อนแล้ว
พักกี่
เออ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเครียดอยู่เหมือนกัน
วันนะ
เพราะว่าวันนี้คือเป็นวันแบบมันดีเดย์เหมือนกัน เพราะว่า ทุกสิ่งที่เราทำอ่ะมันจะออกมาภายในวันนี้แหละ pilot sound ทุกนี่นั่นต่างๆอะไรเงี้ยแม้ว่า
อืม อืม
ตอนเดินเข้างานมาซาวที่เปิดในงานอะไรยังไงอะไรเงี้ยมันโอ้ผมว่าน่าจะได้พักผ่อนขึ้นเยอะ
เออ คุณรู้ได้ทีมาว่าคุณลงมือทำเองในทุกๆ process ในทุกขั้นตอนเลยเหรอ่ะ
ใช่ ใช่
ทำไมไม่คนอื่นนะเธอเออจ้างเจิงอะไรอย่างเงี้ย
อำนาจเงินหน่อย
ไม่แบ่งขั้นตอนอื่น
อำนาจเงินหน่อย
ไม่คือจริงๆอ่ะแค่รู้สึกว่าอยาก บางทีเรามีภาพในหัว แล้วบางทีเขาทำมาอีกแบบนึง
อืม
แล้วเราก็อาจจะ adjust ได้ แต่บางทีเรารู้สึกว่าอันเนี้ยถ้าสมมุติไม่ใช่เราอ่ะเขาจะทำออกมาอีกแบบแน่ๆ
อืม
ก็เลยลงมือทำสิ่งนี้ไปด้วยตัวเองทั้งหมดสกอร์ต่างๆอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เห็นว่าในส่วนของเขียนบทอะเรื่องเขียนบทเราก็ลงมือเองด้วย
จริงๆทีมผมเนี่ยเขามีพล็อตอยู่ ซึ่งเราเห็นพล็อตนี้มันน่าสนใจมาก
อ่า
เราหยิบมาแล้วเรามาเขียนเพื่อให้เรื่องมันสมบูรณ์แล้วเราก็มีทีมมาช่วยกันอีก
อืม อืม
ใช่
เอาจริงแรงบันดาลใจมันแบบเริ่มต้นมาจากไหน คนกับเรื่องเนี้ยเนื้อเรื่อง
ผมโตมากับการแบบว่าดูหนังดูซีรีส์แล้วก็เพลงผมส่วนมากก็จะมีความเป็น cinematic นะใน MV มีเรื่องราว มันเป็นเรื่องที่สั้นๆไง4นาที4นาที3นาที อันนี้มันเป็นเรื่อง long แล้วเรารู้สึกว่า
เออ
เฮ้ยมันอยากจะให้
อืม
งานของเรามันเป็นชิ้นยาวๆสักทีหนึ่งเว้ยแบบหลายๆตอนหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อที่คนดูจะได้แบบดูไปแล้วรู้สึก
เออ อืม
feel ไปแล้วเราก็ enjoy มี passion ด้วยกับการ obsess กับมันด้วย
เออเออ
แล้วยิ่งไปเล่นหนัง GDH มาอะไรเงี้ย
เออ
passion ในเรื่องงานแสดงมันก็เพิ่มขึ้นแล้วมีหลายๆคนบอกว่าผมห่างหายจากวงการการแสดงไป 2 ปีเลยนะที่ไม่มีผลงานการแสดงออกมานอกจาก MV จริงๆไม่ได้ตั้งใจหายหรอก
อืม อืม อืม
แต่คือมันยังหาบทหรือว่ายังหาอะไรเงี้ยที่เราแบบอยากจะเล่นไม่เจอ
อืม
แล้วพอมันเจอจริงๆบางทีแบบเจอจริง บางทีแบบมีบทอยู่แต่คงไม่มีใครทำหรอกเรื่องเนี้ย
อืม
ทำเองก็เลยละกัน <laughs> อะไรเงี้ยใช่
ทำเองซะเลยเนาะเออเออ
อะไรงั้น
เออเอาจริงๆมันหนักขนาดนี้มันมีความที่เราเอ้ยพี่เจฟกลัว load หรือว่ากลัวเครียดอะไรเงี้ยกลัวมัน load อะไร
ผมและทีมงานอ่ะน่าจะโหลดกันอยู่ประมาณหนึ่งแต่ เรามีเวลาพักผ่อนเพียงพอนะ
อืม
เรายังได้นอน อิ่มอยู่6-7ชั่วโมง8ชั่วโมงอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็พยายามจะจัดสรรเวลาแหละเพราะว่าที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพเราแล้วก็สุขภาพทีมงานด้วย
อืม
แล้วที่สำคัญคือแฟนเขาก็จะมาห่วงเราอีกทีว่าเฮ้ยเป็นยังไงไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เขารู้สึกพะวงในใจ
เออ อืมอืม อืมมันใช้คำนี้อ่ะ
ก็เลย ไม่ใช่ขมิบคืออะไร
ไม่ไม่ไม่ มันใช้คำนี้ได้ไหมว่า
อ๋อ
มันใจเย็น
เอออยาก
มันใช้คำนี้ได้ไหมว่าแบบพี่เจฟบ้างานขนาดเนี้ย
ว่ามันแบบ
บ้างาน
เออผมไม่ได้มองเป็นงานมันก็เลยไม่รู้สึกว่าบ้างานไง
เออ
รู้สึกว่ามันทำเพราะสนุกอย่างผมมีช่วงเวลาที่เราไม่ได้ทำสิ่งนี้เลยเป็นอาชีพด้วยซ้ำอะ
อืม
แต่ตอนนี้เราได้ทำมันเป็นอาชีพมันก็เลยกลายเป็นความบ้าคลั่งในการที่อยากทำนู่นนะอยากทำนี่อยากทำนั่น
เลยไม่มีเวลามีคนดูแลหัวใจค่ะ
เออ
ก็เลยไม่มีเลยแล้วพี่ว่างไหมครับ
ว้า ย เออ
ค่ะ
โอเคกลับไปเรื่องพี่แจ๊กกะลีนไปไม่
ถือว่า อะค่ะไปไม่ถูกเลย
ครับ
ถูกเลย
คือ ก็คือตอนนี้ก็คือสนุกกับงานมาก
ใช่ใช่
อืม
ๆค่ะ
Lucky in Game แล้วไม่ได้จะ
คนที่จะคบกับผมได้นี่ต้องเป็นคนประเภทไหนยังคิดไม่ออก
Lucky Love แล้วคะ เออ
เออ
เธอคิดว่าไงต้องเป็นคนประเภทไหน
ไม่รู้นะผมว่าชีวิตส่วนตัวผมอะผมเป็นคน introvert มากนะ
อืม
แบบโคตร introvert เลยแต่ทุกวันนี้ยังไม่มีเวลาอยู่คนเดียวเลย เออมันคือผมเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวแต่ยังไม่มีเวลาทางนั้นในชีวิตเลย
อืม อืม อืม
แต่ตอนที่อยู่ในบนเวที
ก็เลย
The Kingdom อะเขาแบ่งให้เราอยู่ extrovert นะ
ไม่ควรนะจริงๆแล้วอะ
เออ
ควรแบ่งไอ้นนท์ไปอยู่คนเดียว
ทำไม
<laughs> ผมอยู่ introvert กับเพื่อนๆ
เออเออ
ใช่
ดูร้าน เจมส์ถามว่าใครเหมาะเนาะคืออย่างนี้มันมีเคมีเคใจกับอิงฟ้า
อ๋อ
ที่เวลาคุยกันก็คือเหมือนโทษนะคือไม่ค่อยรู้เรื่องกันนะคุยกันคนละทีอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ
เออ
อิงฟ้าได้ไหมคือแบบเขาก็ยุ่งเหมือนกันอะไรเงี้ย
ผมว่าอิงฟ้าเราพอทำงานกันผมรู้สึกว่าอิงฟ้าก็เป็นคนบ้างานขั้นสุดยอดเหมือนกันแล้วก็
เออ
ผมรู้สึกว่าเป็นคนหนึ่งที่มี sense ในเรื่อง งาน acting มาก ๆ แล้วก็ผมรู้สึกแต่รู้สึกว่ามันคือแบบ
เออ
yo อ่ะ <laughs> มันคือ
เออ
yo เฮ้ยเพื่อนยังไงยัง
มันคือ my bro my friend ในวันนั้นเออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่มากกว่ามากกว่ามากกว่า
ระหว่างอิงฟ้ากับเราใครบ้างงานมากกว่ากัน
ผมว่าน่าจะพอๆกันเลย เพราะว่าวันก่อนก็เจออิงฟ้าที่เราถ่ายแบบงาน
อืม
GDS อะไรเงี้ย
อืม
ก็อิงฟ้าก็อดนอนอยู่ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งเลยก็
ตาโหลมาเลย
ไม่เราไม่ได้พูดอะไรเลย เราแค่จับบ่าเขาแล้วเราก็บอกว่า
สู้ๆนะเออเออ
แล้วเรื่องทวิตแบบคุยกันรู้เรื่องกี่โมงแฟนคลับถามบางทีถามถามอย่างตอบอย่าง
ก็มี ใช่มันอาจจะยากนิดนึง คือผมคุยกับตัวเองก็ลำบากแล้วอะคุยกับคนอื่นก็จะลำบากไป
อืม
step หนึ่ง
อืม
ถือว่าเป็นเสน่ห์ของทั้งคู่เนาะ
ครับครับ
อ่ะ
อืม
ฝากเลยไหมคะฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับอะไร
ครับฝาก
ครับผมก็ฝาก Happy Ending ครับโอ้ย
ใครอยากใครเอารถ
เอา
ใช่ครับผม
โอเค ไม่ได้เอาแล้ว
อันนี้เป็นคอนเทนต์เผื่อไว้เขาไปแชร์เยอะๆ
เออ
ครับผมใช่ใช่ใช่
เผื่อออนช่องวันเผื่อออนช่องวัน
เป็นจังหวะเป็นจังหวะเป็นอะไรเฮ้ย
เออ เราไม่ได้ซุ่มซ่ามหรือไม่ได้
ไม่ใช่เป็น
ไม่ได้โก
มีมเรา plan มา
หล่นแล้วอันนี้หล่นแล้ว
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
เอาฝาก
ครับผมฝาก <laughs> Happy Ending ครับผมซีรีส์นะครับผมก็วันนี้ Pilot ออกสามารถดูได้ใน YouTube ของ Studio on Saturn ซึ่งก็ฝากเข้าไปคอมเมนต์นะฮะรู้สึกยังไงก็ เรามาคุยกันได้ไม่ว่าจะเป็น IG Twitter นะครับผมหรือว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆของผมก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ แล้วก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วย โจลินครับผมพี่ไม้บาร์โค้ด แล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจทำกันมาก ๆ จริง ๆ หวังว่าทุกคนจะได้ดูเรื่องนี้ในเร็ววัน แล้วผมก็อยากจะดูเรื่องนี้ในเร็ววันเหมือนกันนะครับผมยังไงเจอกันปีหน้ากับ Happy Ending the Series ครับผมแล้วก็ อยากจะฝากอีกหนึ่งก็คือฝากเพลงประกอบด้วยนะครับผมก็เป็นคน produce เอง สุดท้ายฝากอัลบั้มด้วยนะครับผม ซึ่งกำลังจะออกแล้ว แล้วก็งาน fansign ครับผมไงก็ฝากด้วยครับผมเจฟซาเตอร์ครับ
อ๋อแล้วแน่นทั้งหมดเลยครับโอ้
เย
โอเค
้